เงินเก็บที่หนูได้จริงๆมันก็ได้มาถามว่ายากไหมก็ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าเงินนี้มันเป็นเงินเก็บจากของค่าขนมของพวกหนู
เออ
ซึ่งเป็นเป็นหยาดเหงื่อของคุณแม่ค่ะ
เออก็ดีอ่า ก็จะประหยัด
ซึ่งเดือนหนึ่งหนูก็เก็บได้ประมาณพันกว่า
โอ้โห
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยล่ะ
เดือนหนึ่งเก็บได้ตั้งพันกว่าบาทเชียว
หนึ่งพัน
โอ้โหได้วันละกี่ตังค์เนี่ย ไปโรงเรียนวันละกี่ตังค์
เอาไปวันละร้อยค่ะ
วันละร้อยโอ้เดือนหนึ่งเก็บได้ตั้งพันน่ะ วันละร้อยก็สามพันเอง
อืม
เดือนหนึ่งเก็บได้ตั้งพันโอ้ใช้สองพัน ใช้พันกว่าเก่งประหยัด
เราต้องมีค่าอุปกรณ์อะไรด้วยเหรอคะ
เอ๊ะวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไม่ได้สิวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้
อืม
เสาร์อาทิตย์หนูไปเรียนค่ะ
ฮะ ได้ป่ะเสาร์อาทิตย์
ไปเรียนวันเสาร์
อ๋อเรียนวันเสาร์ อาทิตย์หนึ่งมันต้องหยุดสองวันใช่ไหม
ค่ะ
เดือนหนึ่งมันก็แค่ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบกับยี่สิบกว่าวันเอง
เออไม่เต็มสามสิบวัน
ฮะ
เก่งอ่ะ
ยี่สิบสองยี่สิบสามวันเอง
ได้ตั้งพันกว่าบาท
โอ้ยเก็บได้
คิดยังไงถึงมาถวายหลวงปู่อ่ะฮะ
เออคิดยังไง
เออคิดยังไง
ก็ได้แรงชักจูงกับคุณน้าลูกค่ะ
เออ เออไม่เสียดายเหรอ
จริงๆก็คือหนูก็ ถามว่าเก็บได้ใหม่ไหมก็เก็บได้อีกอะค่ะ
โอ
เก็บ้ได้ตลอด
เออ
หลวงปู่ถามว่าหนูเสียดายเงินไหมที่ถวายหลวงปู่เนี่ย เสียดายไหม
นิดหน่อยค่ะ
<laughs>
การให้เราทำใจให้แบบการให้เราทำทานให้ในบริจาคเราต้องให้เออ ด้วยความยินดีว่าให้ไปเนี่ยจะเป็นประโยชน์ไหม ผู้ที่เราให้ไปแล้วจะไปทำประโยชน์อะไรไหม เออให้ไปแล้วเอาไปทำประโยชน์เราก็น่าจะมีความยินดี มีความพอใจไม่ควรจะ เออไม่ไม่อยากให้ยังห่วงอยู่อะไรเนี่ย ก็เราต้องเข้าใจว่าเราให้พอเราเข้าใจแล้วควรให้เต็มใจให้จะได้ไม่มีใจหวงแหน ถ้ายังหวงแหนอยู่มันก็ไม่ไม่เต็ม ต้องใช้ปัญญา
ก็คือ ก็คือหนูไม่
ว่าเราจะให้เนี่ย
หนูไม่เสียดายมากเลยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะหนูหมายถึง ถ้าในคิดในทางของหนูถ้าหนูเอาไปใช้ประโยชน์ หนูว่ามันก็มีค่าคล้ายๆกัน เพราะว่าเงินทั้งหมดที่เราให้เขามันก็เหมือนให้ความสุขกับคนอื่นเหมือนกัน
เออ ใช้ได้ใช้ได้
เก่ง
เช่น
วัน วันนั้นผมเล่าเรื่องพ่อท่านทำงานเพื่อศาสนาแล้วถามว่าถ้าโลกนี้ไม่มีศาสนา พวกเธอจะเป็นยังไงเขาบอกว่าโลกนี้อย่าเดือดร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่หลวงอาเขามาบวชเนี่ยก็คือเสียสละอย่างมาก แล้ว หลวงปู่เนี่ยก็มาทำงานตรงนี้ไม่ใช่ไอ้นี่ก็เลยเล่าเรื่องสาระความสำคัญของการทำงานเพื่อศาสนา ก็เลยชวนเขาบอกว่าเราอย่ามีส่วนร่วมในมั่งเขาเลย ก็เขาทำบุญบอกว่าอย่างไรมันมีเงื่อนไขห้ามเอาเงินพ่อแม่
<laughs>
<laughs> แล้วเขาทำออกออกมาเองนะครับพ่อท่าน
เอออ้าวดี